ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 51 จังหวัด วันนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ วันพฤหัสบดีที่
บ่ได้เกา
23 มิถุนายน 51 จังหวัด ที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน
เอาเป็นแนวนั้น
ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง สตูล
บ่ได้เกา
และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้
คือเป็นแนวนั้น
มากสุดอยู่ที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาฝน 40% ของพื้นที่ ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมเวียดนามตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ขอให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง
บ่ได้เกา
หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย
เอ้าคือเป็นแนวนั้น
หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ